สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ What a Healthy Day Podcast เพื่อสุขภาพดีทั้งกายและใจค่ะ กับป่าน วันนี้นะคะ ป่านก็อยากจะชวนเพื่อนๆคุยเรื่องง่ายๆนะคะ ที่มาจากการกินอาหารที่ดีค่ะ เทรนด์สุขภาพตอนนี้มาแรงมากเลยเนาะ ใครเป็นสายรักสุขภาพบ้างคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็คงจะเลือกอาหารประเภท อ่า plant based เนาะ แล้วก็พวกไขมันต่ำนะคะ หรือแบบ low cholesterol แป้งน้อยนะคะ งดแป้ง low sodium อาหารแบบ ไอ เอฟ นะคะ การอดอาหารแบบ ไอ เอฟ หรือว่าการกินแบบคีโตต่างๆเนาะ จริงๆอันเนี้ยพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีนะ การลดอาหาร เพราะว่าเราได้พลังงานเกินนะคะ แต่เราอาจจะไม่รู้ว่าการที่เราลดอาหารไปเนี่ย หรืออดอาหารน่ะ มันจะทำให้เราขาดสารอาหารบางอย่างได้นะคะ สารอาหารเนี่ยจำเป็นต่อร่างกาย เพราะทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโต แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แต่ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปลองสังเกตร่างกายตัวเองว่าเคยไหมถ้าเราแบบอดอาหารไปเงี้ย แล้วเกิดอ่อนแรง หรือเราเกิดขับถ่ายไม่ดี นอนไม่หลับ หรือว่าเล็บขรุขระ ผมร่วงอะไรเงี้ยนะคะ วันนี้เราถอยกลับมาที่ความรู้ตอนสมัยประถมมัธยมกันนะคะ ว่าสารอาหารมีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็เราจำเป็นต้องบริโภคสารอาหารแต่ละตัวอย่างละเท่าไหร่นะคะ มาเริ่มจากสารอาหารกลุ่มพลังงานค่ะ สารอาหารกลุ่มพลังงานนะคะ เขาก็จะให้พลังงานแก่เราแปลตรงตัว แล้วก็ให้ความอบอุ่นนะคะ ทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตเนาะ เริ่มจากโปรตีนเนี่ย โปรตีนหนึ่งกรัมนะคะ ให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ ซึ่งโปรตีนเนี่ยหน่วยที่เล็กที่สุดคือกรดอะมิโน ก็จะแบ่งเป็นกรดอะมิโนจำเป็นกับไม่จำเป็น อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันต่อนะคะ ประโยชน์ของเขาเนี่ยเขาเป็นองค์ประกอบของกล้ามเนื้อ เนื้อเยื่อ เลือด กระดูก ฮอร์โมน น้ำนมนะคะ และอื่นๆ ซึ่งถ้าเราขาดเขาไปเนี่ย มันจะทำให้เรา เอ่อ กล้ามเนื้อลีบนะคะ ถ้าเป็นเด็กๆ เราก็จะโตช้า หรือแบบภูมิต้านทานต่ำ เหมือนเป็นโรคง่าย มีความอ่อนแออะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ผมร่วงนะคะ เวลาที่เราป่วยเราจะต้องใช้เวลาในการพักฟื้นนานขึ้นนะคะ บางคน บางคนมีนะที่เราลดอาหารแล้วแบบผมร่วงเงี้ย แสดงว่าเราเริ่มขาดโปรตีนละ เป็นต้นนะคะ ต่อไปเรื่องคาร์โบไฮเดรตนะ คาร์โบไฮเดรตนะคะ ให้ หนึ่ง กรัมให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรตหน่วยที่เล็กที่สุดคือน้ำตาล กลูโคส ฟรุกโตส กาแลคโตส คาร์โบไฮเดรตนะคะ เป็นตัวที่ให้พลังงานแล้วร่างกายดูดซึมได้เร็วที่สุด จะว่าจะว่าเหมือนถ้าเราเวียนหัวหน้ามืดจะเป็นลมเนี่ย แสแสดงว่าเริ่มเหมือนพลังงานมันต่ำแล้ว ต้องจิบน้ำหวาน พอจิบน้ำหวานปุ๊บสดชื่นปั๊บเลยนะคะ หลายคนนะเข้าใจผิดในการลดแป้งไปเยอะๆ แล้วมันน้อยกว่าปริมาณที่เราคาร์โบไฮเดรตที่ร่างกายต้องการปุ๊บเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้เราเริ่มหงุดหงิดนะคะ หรือแบบมีความร้อนในร่างกายเยอะ ส่วนตรงนี้แหละค่ะ เขาบอกว่าถ้าเรามีคาร์โบไฮเดรตไม่พอเนี่ย ร่างกายก็จะเริ่มเผาไขมันที่มันซุกซ่อนอยู่ข้างในนะคะ ทำให้เกิดสารคีโตน อันนี้แหละเป็นสูตรการทานอาหารคีโตนะคะ ที่เดี๋ยวเราอาจจะไปพูดกันใน Podcast ถัดไปนะคะ อ่า อ่า คาร์โบไฮเดรตนะคะ ถ้ากินเยอะมันก็ทำให้เราอ้วนแหละ เพราะว่ามันจะจากการเผาผลาญปุ๊บมันจะไปสะสมเป็นไขมันได้นะ แต่ถ้าเรากินน้อยไป มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ ไขมันนะคะ ไขมันเนี่ยหลายๆคนกลัวนะคะ จริงแล้วไม่น่ากลัวเนาะ ไขมันหนึ่งกรัมให้พลังงาน เก้า กิโลแคลอรี่ดูเหมือนร้ายมากที่สุดเลยเนาะ หน่วยที่เล็กที่สุดของเขาคือกรดไขมันนะคะ แต่ไขมันเนี่ยมันแบ่งเป็นไขมันอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัว แล้วมันจะมีไขมันดีกับไขมันเลว เดี๋ยว Podcast ถัดไปนะคะ จะชวนผู้คุยกันเรื่องไขมันดีกับไขมันเลว แล้วถ้าเรากินไขมันดีมากๆ หรือไขมันเลวมากๆอะไรเงี้ยมันจะมีผลต่อร่างกายอย่างไรนะคะ แต่หลักๆแล้วนะ ประโยชน์ของไขมันเนี่ย เขาให้พลังงานเราแล้วเขาก็ช่วยดูดซึมวิตามินกลุ่ม เอ ดี อี เค นะคะ ถ้าเราไม่ได้กินไขมันเพียงพอเนี่ย วิตามินไม่ดูดซึมแล้วเขาจะกักตัวเอาไว้นะคะ สะสมกับร่างกายเป็นพิษได้ด้วยนะ อืม เป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์นะคะ ทำให้ผนังเซลล์แข็งแรง เป็นตัวหุ้มเส้นประสาทได้นะคะ แล้วก็เวลาที่ร่างกายหรือเราถ้าเราบาดเจ็บล้มเนี่ย ก็มีไขมันเยอะๆอ่ะ มันจะทำให้เราไม่กระแทกเนาะ ป้องกันการกระแทก เนี่ยเวลาเราแบบไปชนเพื่อนเนี่ย พอเขานิ่มปุ๊บเนี่ย เราจะไม่รู้สึกเจ็บ อ่า นี่นะคะ ก็เป็นหลักการง่ายๆ แล้วก็เป็นฉนวนความร้อนด้วยนะคะ คนที่อยู่นั่นในเมืองหนาวเนี่ย เขาก็เลยจำเป็นต้องรับประทานอาหารที่เป็นไขมันมากกว่าคนที่อยู่ในเมืองร้อนนะคะ เพราะไขมันสะสมเยอะๆ มันจะทำให้ร่างกายเราร้อนขึ้นนะคะ ทีนี้ทุกจากที่กล่าวมาสามตัวเนี่ยกลุ่มพลังงานอะ มันแข็งมันมีความสำคัญหมด แต่กินเกินก็ไม่ได้กินขาดก็ไม่ได้แล้วเท่าไหร่คือพอดีนะคะวันนี้ เราจะมาคุยกันนะว่า บางคนเขาบอกว่ากินข้าวสามมื้อแล้วอิ่ม บางคนกินสองมื้อแล้วอิ่มบางคนกินหนึ่งมื้อแล้วอิ่มมันขึ้นอยู่กับอะไรนะคะ มันขึ้นอยู่กับ สาม factor หลักๆนะคะก็คืออายุ เพศแล้วก็กิจกรรมที่ทำแอบบวกวงเล็บนิดนึงด้วยว่าน้ำหนักตัวด้วยนะคะที่จะเอามาคำนวณกันถ้าคำนวณตามแบบกรมอนามัยนะคะเขาก็จะแจกแจงเป็นตารางเรื่องพลังงานที่ควรได้รับ จากอาหารในแต่ละวันนะคะมันจะมีสูตรในการคำนวณอยู่ เพื่อนๆสามารถเข้าไป search ได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะเราก็จะกรอกแบบเพศส่วนสูง อายุน้ำหนักอะไรเงี้ยแล้วก็กิจกรรมที่ทำแอบ แอบไฮไลท์ไว้นิดนึงว่ากิจกรรมที่ทำหมายถึงว่าแบบพวกกลุ่มกิจกรรมเบาถ้าเราเป็นกลุ่มกิจกรรมเบาเหมือนเราทำงานในสำนักงานนะคะ มันก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเราไม่ค่อยออกแรงเยอะฉะนั้นเราใช้พลังงานน้อยเราก็จะเฮ้ย วันนึงกินสองข้าวสองมื้อก็พออะไรเงี้ยนะคะหรือกิจกรรมปานกลางก็คือ ผู้ที่ทำงานในสำนักงานแล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำแต่ถ้ากลุ่มกิจกรรมหนักๆเลยคือ อ่าอย่างเช่นเกษตรกร หรือนักกีฬาเนี่ยนะคะ เราเปรียบเทียบว่าถ้าเป็นเด็กทารกเนี่ย เขาต้องการพลังงานในการเจริญเติบโตมากๆเลยนะคะซึ่งมันมากเมื่อเทียบกับต้องความต้องการนะคะมาก เมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวเนี่ยเป็นสัดส่วนที่มากกว่ากลุ่มอื่นๆนะคะคนที่ใช้แรงงานคนที่ใช้คนที่เป็นนักกีฬาต้องเช่นกันผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยยิ่งใช้พลังงานหนักกว่า ต้องการพลังงานที่เยอะกว่าเพื่อสร้างเนื้อเยื่อให้กับเด็กทารกนะคะ ถ้าโดยเฉลี่ยเอาแบบคิดง่ายๆเลยนะก็คือว่าร่างกายคนเราเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายนะคะก็ควรจะได้รับพลังงานจากอาหารและเครื่องดื่มนะคะประมาณ สองพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ผู้หญิงเองก็ไม่ควรจะเกิน อ่า สองพัน กิโลแคลอรี่อันนี้สมมุติตัวอย่างนะว่าถ้าเราหนักประมาณแบบผู้หญิงเนี่ยหนักประมาณ ห้าสิบแปดอะไรเงี้ยนะคะสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมกลางๆนะเราลองคำนวณเล่นๆแหละมันจะได้ประมาณ พัน พันเจ็ดร้อย กว่าๆกิโลแคลอรี่ถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะคะเป็นเลขแบบคร่าวๆเนาะ มันก็จะเทียบได้กับเหมือนเราไปกินข้าว อ่าข้าวมันไก่นะคะข้าวมันไก่เนี่ยหนึ่งจานมันจะให้พลังงานประมาณห้าร้อยเก้าสิบหกกิโลแคลอรี่ ก็คูณไปแล้วก็จะได้ประมาณสามจานเหมือนเรากินประมาณสามมื้อนะก็จะให้พลังงานแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นแปลว่าสามมื้อ ระหว่างวันนี้ไม่มีขนมไม่มีน้ำหวานไม่มีอะไรเลยนะ ก็คือถือว่าได้รับพลังงานที่เหมาะสมแล้วกินมากกว่านี้ก็จะอ้วนได้นะคะ มาทำการบ้านกันดีกว่านะคะ ก่อนจะจบ Podcast นี้นะ เพื่อนๆลองดูว่าวันนี้นะคะ เราได้รับพลังงานเพียงพอแล้วหรือยังนะคะ ลองจดมาเลยว่าเรากินอาหารอะไรบ้างนะคะ ในหนึ่งวัน ทำไปสามวันก็ได้ จะได้เอาพลังงานที่ต้องการมาเฉลี่ยกันนะคะ แล้วก็เข้าไปเทียบกับตารางที่บอกนะคะ แล้วก็ใน ในเว็บไซต์ก็มีเนาะที่คำนวณ แล้วลองเอามาเทียบดูว่าณปัจจุบันเนี้ย ฉันกินเยอะเกินไปหรือกินพอดีแล้ว หรือว่าน้อยนะคะ เราจะได้ปรับได้ง่ายๆเนาะ ไม่ต้องเครียดมากเหมือนแบบอุ๊ยต้องแบบทุกจานทุกจานขนาดนั้น แต่เราจะได้ทราบคร่าวๆนะคะ รู้ตัวเองเอาไว้เนาะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ใน Podcast ถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องกลุ่มอาหารกลุ่มที่ไม่ให้พลังงาน แต่มีประโยชน์ความสำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือกลุ่มวิตามิน แร่ธาตุแล้วก็น้ำค่ะ เจอกันใหม่ Podcast ถัดไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ